เออเออจ้าจ้า เดี๋ยวพี่แม่เป่าก่อน โอเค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 
ไม่ต้องไอลูกไม่ต้องไอไม่ต้องไอก็ได้กินตา
โอ้
ระวังระวัง
อ่ะ
อืม โอเค
อ่ะไม่ตีนค่ะ อืมเก่งค่ะลูก
เป่าหน่อย ใจเย็นลูกใจเย็น
อ่ะค่ะค่ะ
อิ่มแล้วมั้ง
พอแล้วมั้ง
จะลองดูอีกทีขออีกทีขออีกที ไม่ไอแล้วเนี่ยไม่อยากกินแล้วมั้งเนี่ย
อืม
ดูหดมือเก่งยังเลยแม่มือมาป้ายเลยลูก พอแล้วมั้ง
พอแล้วค่ะพอแล้ว มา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 แม่เช็ดปากให้ค่ะ อ่า
พี่วิงเป็นไงบ้างลูกอร่อยไหม
อ่าเช็ดปากค่ะลูกค้า
ง่วงนอนแล้วมึงเนี่ย
อ่าอ่าเช็ดปากก่อนเช็ดปากก่อนนะคะ เดี๋ยว